ร้าน ZRG Shop เป็นร้านบริการจำหน่าย ID ไก่ตันเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็นเกม Pet Go ซึ่งจะมีสินค้าจำหน่ายเช่น รหัสไก่เกม Pet Go คูณ 100 หรือรหัสไก่เกม Pet Go คูณ 250 หรือจะเป็นทางด้านของกล่องสุ่มเพชรเกม Pet Go ตั้งแต่ 100,000 ถึง 1 ล้านไม่มีเกลือ หรือจะเป็นทางด้านของ Pet Simulator ทางร้านก็มีบริการกล่องสุ่มฮิวไม่มีเกลือ และบริการกล่องสุ่มฮิวโอกาสได้ยักษ์ทองหรือ rainbow และยังมีบริการกล่องสุ่มเพชรซึ่งจะมีตั้งแต่กล่องสุ่ม 30 ล้านถึง 200 ล้าน หรือจะเป็นกล่องสุ่ม 90 ล้านถึง 300 ล้านก็มีเช่นกัน หากใครสนใจลิงก์เว็บอยู่ที่ใต้ description นะครับผม โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Pet Simulator 99 นะครับผมกลับมากับอัปเดตฮาโลวีนต่อนะครับผมเป็นอัปเดตต่อกันจากอัปเดตที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปทัวร์นะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะ โอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็ไปชมกันเลยดีกว่า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะเป็นอัปเดตต่อนะครับผมฮาโลวีนก็คือที่เดิมในนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้ทำการเข้าไปเลยตึ๊บจริงๆมันอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ว่า เมื่อวานผมเหนื่อยนะครับผมตื่นเช้า แล้วก็ออกจากบ้านทั้งวันเลยก็เลยนอนเร็วนะครับ ไม่ได้ทำอัปเดตโอเคก็ สังเกตว่า map จะยาวขึ้นนะผมมันจะมี map เพิ่มมาประมาณ 3 มีเพิ่มมา 3 ด่านเองนะครับผมก็จะเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ที่จะมีเพิ่มมาก็จะเป็นไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ Halloween Upgrade นะครับผมจะมีเพิ่มมาเป็นทางด้านของ นี่ 3 อย่างล่างนะครับ มันก็ไอ้2อันเนี้ยไม่แพงนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยแพงมากเลย เพราะว่ามันจะบวกโชคในการเปิดไททานิกนั่นเองโอเคแล้วก็จะมีทางด้านของด่านใหม่ด่านใหม่อยู่ไหนวะ ด่านใหม่ด่านใหม่นี่นะครับผมจะเป็นในแต่ละด่านเนี่ยเราจะมีอีเวนต์ใหม่นะครับผมเป็น Trick or Treat นะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราจะต้องใช้ เป็นทางด้านของหน้ากากนะครับผม 1 อันในการเข้า 1 ครั้ง นะครับก็พอเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นการที่ให้เราไปเคาะประตูบ้านนะครับผมซึ่งแต่ละประตูบ้านเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ฮิวนะครับผมที่ไม่เท่ากันอย่างหลังนี้จะเป็นคูณ5นะครับผมโอกาส 5% ไม่ใช่ 5% โอกาส 5 เท่าที่จะได้ฮิวนั่นเองฮิวทารันทูรานะครับผมเป็นฮิวแมงมุมหลังนี้เป็น 3% นะครับผมมันก็จะสุ่มมานะไม่ได้มีทุกบ้านนะครับผมก็ผมแนะนำวิธีเปิดนะครับผมให้เปิดจากหลังที่มีป้ายแบบนี้ก่อนนะ เพราะว่าการที่เราเปิดเนี่ยเราจะมีโอกาสที่เปิดแล้วโดนเขาถีบออกจากบ้านด้วยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเป็นไงนะโดนถีบออกจากบ้าน อันนี้เปิดแล้วได้ของ โอเคนี่ได้ของอยู่ อ่ะ ได้ของหมดเลย นี่โดนถีบออกจากบ้าน มันถีบเรากระเด็นเลยนะครับผม ก็นี่นะครับ ซึ่งไอ้หน้ากากได้หาจากไหนนะครับผมก็ หาได้จากการฟาร์มปกติเลย ครับ ที่ไหนอ่ะนี่ หาได้จากการตี เนี่ยตีกล่องเนี่ยฟาร์มปกติเลยนะครับผมไป AFK มาแป๊บนึงผมก็ได้มา แล้วก็ ด่านถัดไปก็จะมีเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า เราจะต้องทำ quest ของด่านแรกให้เสร็จก่อนนั่นเอง นี่นะครับมันจะเขียนว่าให้ complete ด่านก่อนด่านนี้ก่อนนะ นี่ด่านนี้ก็คือเราก็จะต้องเล่นด่านนี้ไปก่อน เพื่อให้มันปลดล็อกนั่นเอง ซึ่ง quest จะมีทางด้านขวานะครับผมสังเกต นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผม ทำ quest อันนี้ให้เสร็จเลยแล้วกันนะครับผม10 ครั้ง แล้วเดี๋ยวผมจะไปเปิดประตูถัดไป โอเค
Dark times took us off our feet and let us fall. We had enough to make it to the other side. I'm not believing that it wasn't meant to be. I know that we can hope for brighter times. I once was on the outside, but you pulled me back in. Feel it in my bones from the touch on my skin. Waited in the shadows for reasons.
โอเค รอบสุดท้ายนะครับผม 9/10 ไม่รู้มันจะมีต่อหรือเปล่า โอเค เรียบร้อย ปลดล็อกหรือยัง ยังไม่ปลด น่าจะมีต่อ เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับว่าเป็น quest อะไร อ๋อ quest ต่อไปนะผมให้ เคาะประตูบ้าน4หลัง ใน ครั้งเดียวนะครับผม ครั้งเดียวนี่หมายถึงเราเข้ามาครั้งนี้นะผมจะไม่นับกับครั้งต่อไปที่เราจะเข้ามา 3 4ก็4แล้วนี่ไปเสร็จแล้วนะครับผม มีต่อไหมนี่ดูสิ ปลดล็อกหรือยังปลดล็อกแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นฮิวตัวใหม่ เป็นฮิวรีเปอร์แคทนั่นเองนะครับ โอ้ด่านนี้จะใช้2หน้ากากเลยนะในการเข้า ไหนดูสิ โอ้ถนนก็เปลี่ยนไปแล้วนี่ 3% ไม่ใช่ 3% 3 เท่า อันนี้ก็3เท่า อันนี้5เท่า อ้าวหมดแล้วเหรอ ฝั่งนี้ไม่มีเลยสักหลัง ใจร้ายจัง ไหนเปิดให้หมดเลยนะฝั่งนี้ quest บ้านนี้ให้เคาะประตูบ้าน20หลังเลยโอ เคเคาะ ขอให้หมด คือโดนที เปิดได้ไหมไม่ได้ โอเคครับผมก็ด่านนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับผมเล่น quest ไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าหน้ากากผมน่าจะไม่พอนะเหลือ6อันเอง ต้องไปฟาร์มก่อน เพราะว่าค่าเข้ามันใช้ทีละ2เลยอ่ะ ก็ถ้าเกิดเราเล่น quest ด่านนี้หมดนะครับผมมันจะมีอีกด่านหนึ่งเป็นด่านสุดท้ายนะครับ นี่จะเป็น ฮิวแวมไพร์ดราก้อนนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมเข้าไม่ได้นี่ ผมจะใช้ทั้ง3เลยนะอันนี้ แล้วสัตว์เลี้ยงผมไปไหนอ่ะ ไม่กลับมาด้วยเหรอ อ๋อกลับมาละ แล้วก็ที่ด่านนี้เนี่ยจะมีไข่นะผมซึ่งไข่ใบนี้จะมีโอกาสสุ่มได้ไททานิก นะครับตัวนี้นั่นเอง ยักษ์นาด้วยใช่ใช่นายนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ฮิวตัวใหม่นะผมเป็นฮิวตัวนี้ ก็ตอนนี้ฮิวออกไปแล้วทั้งหมด126ตัวนะครับ มันมีทั้งหมด500ตัว นะครับที่เป็นฮิวฟรีเอ้ยไททานิกไม่ใช่ฮิวสิพูดผิด โอเค ก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย